ทางคนบ่ตกพังพัง ยินดีได้มาอยู่เคียงประจำวันนี้มาจอบช้ำบอกไปสั่งฟังของสัญญา น้ำผลมันไหลหักหนาทั้งมาจากความแข็งได้เติมเมื่อฝน มันคึมเอ่ยแห่งพนมบวกเพื่อนส่งล่าสาวสุรินทร์ทักกระต่ายเจ้าต้องถึงพี่ใด มันแสนเสียใจ แค่แน่นอน
ใจเราเอ๋ยเขาไม่เคยใยดีตาจากนี้ขอให้อายสมหวังหญิงคนนั้นพี่คิดถึงเขาจังในความหวังความคิดถึงคือเธอ ชาตินี้เจ้าบ่หักอายเลยไม่เคยแม้แต่ในความเพลอสายฟ้าอายยังหาบ่เจอ รู้ตัวเสมอรักเธอดังเอาครั้ง เดียว เลี้ยวหาทุ่งแต่มองได้เป็นไปว่าได้จากอย่างเธอบ่หาอายเลยได้แต่ฝันแต่กี่นั้นคิดว่าพ่อมีเขาคอยเป็นเงาอยู่บังใจไว้แค่ปานไหนแม่นบ่มีเขานั้นต้องปันใจให้พี่เรื่องจริงเธอนี่คือเจ้าบ่หักเลย ไม่เคยอยู่ในสองสายตานานมาเจ็บอีหลีเธออายจากเด็กจากสิเหตุแนวใด จนถึงวันตายยืนยันคำนั้นรักเธอ เจ้าว่าขอให้อายตั้งใจ กลับไม่กลับมาคืนแน่เด้อไม่เลยอายบ่เคยลืมเธอ มันคงเสมอรักเธอไม่เคยเปลี่ยนใจ ขอเก็บไว้ที่สุดหัวใจและเก็บไว้เป็นหนึ่งถึงในใจมีความมีได้แน่นอนจากทุนจากใจมีจริงมีความนกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ที่ใจก็เหตุตรงกันกับพี่เฮ็ดเองสี่ความทำอย่านำมา ชาติหน้าเจ้าหักอายได้บ่ ขอให้อายได้เป็นผู้ครองสายตาเธอหันมามองหากอายไม่ปองเป็นคู่ครองของเธอ กราบวิงวอนเทพไทยเทวาภาวนาขอให้เราได้เจอสายเล่นขอให้อายและเธอ ฮักกันเด้อฮักกันทั่วฟ้า มาลาย คืนวัน ใจมันครำครวญ มากมายยิ่งนักหาไอ้หา แต่เจ้าไหลลา บ่ลืมได้ เลย ใจเอ๋ยจนถึงวันนั้นลืมนั้นละฮักเจ้าบ่ได้ชาตินี้เป็นไปบ่ได้หามองส่งบ่มีหัวใจพี่ยังต้องชาติไหมขอให้ฮักสมหวังชาติไหม คือสุดหัวใจ บ่มา ลาง
14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแด่ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจเบาเบา เมื่อยามเศร้ามันคงผ่อนคลาย ใส่วันที่14 กุมภาพันธ์ใช้จำมาคือใจน้องไม่ละมาไอ้เสียยังยืนคุณบังแล้วน้องไว้กันเคยวันมาปฏิบัติเป็นวันว่านั่งจำได้หรือว่าลืมแล้วว่าซาที่ได้คือบ่ละวันนั้นในอดีตหัวใจที่มอบได้นางกุหลาบสีแดงวันละบาเลนไทน์เราเจ็บของพี่สบายเราเจ็บของพี่สบายถึงเป็นกระต่ายหมายฉันก็ยอมสองมาได้ยี่สิบคนมาได้ยี่สิบคนละจอมจอมฟ้ากระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนามาได้เดินทางจะหล่นลงคืนนี้ ในสิ่งที่พี่ขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่มีสุขความหมาย กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันไหนก็จะเจ้าจงเห็นมา เห็นมาบางเหือซ้ำวันเก่าก็เห็นแต่เจ้าจะเจ้าอย่ารอไปคือพอละคนสมได้นะไอ้คือพอละคนสมได้นะคำจะบอกมาย้อนส่งเดินเดินนอไอ้ส่งคืนเดินนางนอ เพื่อความกันที่สุดท้ายครับพี่น้องครับ ยังเป็นคนเก่าถึงเราบ่ได้พบกัน ปัญหาหลายด้านจึงต้องลง
ผมพักใจ เมื่อถึงเวลาผมจึงกลับมาครั้งใหม่ ลูกพ่อไม้ไทยไดมอนด์ฤทธิไกรคนเดิมขอแรงใจเสริมในวันที่เริ่มต้นใหม่ ข้างฝาห้องใจจดชื่อไดมอนด์ต่อเติมถ้าไม่รักมากก็ขอให้รักเท่าเดิมโปรดช่วยเปิดเทอมอ้อมแขนลงทะเบียนใจ ฟ้อนบ่ได้กับมาเดินสายรับใส่คือเก่าของคงได้กับมาเดินสายรับใส่คือเก่าคุณมาเฮายกมือซอยบ้านงานจากซอยงาน เมื่อถึงวันมองจากต่างฟ้าเปิดขอแจ้งเกิดบนทางเก่าเดินก้าวใหม่ ร้องเพลงรับฝากเสียงลำแรกนำใจอย่าทิ้งให้ในมอนที่ไกลเหงาใจฟรี ออกหน้าเวทีมิตรไม่ตีอย่าได้ขาดเพลงออกอากาศช่วยเชียร์อย่าได้ไหน ส่วนตัวผมบอกได้เลยว่าเต็มที่ ถวายชีวิตชาตินี้ ให้กับงานศิลป์ แฟนหมอสินที่ศิลปินได้มีแห้งสู่ต่อแฟนหมอสินที่ศิลปินได้มีแห้งสู่ต่อตามคำของอาจารย์แห่งสุทันฟังในหัวใจ อยู่ที่ไหนใจหายหมด เจ็บหรือจนในทนสู้ไหว ลอยตามรักทางอย่าได้สิ้นกำลังใจ ในมอนที่ไกลมานั่งเคียงใจ ทุกอย่าง ในนามของความคิดฮอดในนามของความคิดฮอดฟังเสียงก่อนใจแฟนทุกวันฟังจะได้หัวใจได้ฟอนเดินหอนให้สวงหายออกจากใจในมอนคนเก่าโปรดนับเอาเป็นเพื่อนใจคนหนึ่งในความคิดถึงมีกันว่าไอ กอดความคิดถึง ข้าหนึ่ง ไว้
กุญแจมอเตอร์ไซค์นะพี่น้องกุญแจมอเตอร์ไซค์มือหายนะครับมารับได้ที่หลังเวทีนะครับกุญแจมอเตอร์ไซค์นะครับผมเมื่อวันใดดี
กุญแจมอไซค์ผู้ใดหายติดต่อรับหลังเวทีเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงขอบคุณเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานทุกทุกท่านกันแล้วกันครับที่สำคัญขอบคุณพี่น้องจังหวัดสุรินทร์สุโขสุโขเด้อมื่อนี้เวลาหมดเวลาของหลายๆทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ว ให้พี่น้องทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพกันแล้วกันครับนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเงินล้านถูกหวยรวยเบอร์ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสุโขสุขคนเด้อหวังว่าโอกาสหน้าฟ้าใหม่ลูกหลานทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงคงได้กลับมารับใส่พ่อแม่พี่น้องสถานที่ตรงนี้อีกเทื่อหนึ่งกันแล้วกันครับ สำหรับวันนี้ลูกหลานทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆชีวิตต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับขอบคุณเจ้าภาพคนสวยด้วยนะครับขอบคุณพี่ไส้นับกันแล้วกันเด้ อ รับรวยๆสุขสุขคนครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณแจ็คด้วยนะครับ ว่ากันไม่เด้อ
เฮ้ย เฮ้ย รูปหล่อ เหนื่อยไหม
ป้าเฮา
เหนื่อยเปล่า
บ่เมื่อยค่ะ
เหนื่อยไหมคะคนสวย
บ่เมื่อยค่ะ
นะฮะ
สิว่าบ่เมื่อยก็บ่ใช่อีกละเมื่อยอยู่
ครับ สู้
แต่ก็
สู้สู้สู้ไป
สู้ๆทุกคนต้องสู้แล้วจ้า
โอเคครับคลิปนี้ก็ สวัสดีทุกคนครับ ติดตามป๋ามดอยู่ยาวลำเพลินว่าไงนางเอกคนสวย ว่าไงจ๊ะปันปันจ๋าพี่มุกดาโอเคขอบคุณพี่มุกดาขอบคุณพี่แต่พี่อะไรหลายคนเลยเนี่ย
ค่ะ ดามะ
แฟนคลับ FC เหนียวแน่นนะน้องปันปันเนี่ย
ค่ะสาธุ
สาธุโสดด้วยสิ
ใช่แล้ว
ตอนนี้โสดแล้วผิดหวัง ทำ <laughs> โอเคครับปันปัน
โปรโมทให้น้องนุ่งที่ดี
โอเคครับสวัสดีครับติดตามป๋ามดครับสวัสดีครับ